สนับสนุนโดย ชาลำไย ลดอาการปวดข้อปวดเข่า และชาลิ้นจี่ ลดไขมันในเส้นเลือด สนใจโทร ศูนย์ แปด หก สาม เจ็ด เจ็ด เก้า แปด ห้า เก้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเมามันคันปากเต๋าทีภูครับ
เมาแมนแคนปาก จอย ศจีค่ะ
สิบห้านาฬิกาตรง พี เอส ไอ หกสิบเอ็ด คุณผู้ชมไฮไลท์ช่วงแรกมีอะไรบ้าง
มดดำนะเจอมากับตัวแล้วนะแฉดาราสายบุญดูแล้วเนี่ย สิบแปด มงกุฎจนต้องไล่กลับบ้านไปเลย
ดารารุ่นใหญ่นะฮะเขาบอกว่ากระสือมีจริงเห็นมากับตาเจอมากับตัว
อืม ว้าว
จะเป็นกระสือพันธุ์ไหนติดตามครับ
<laughs> ค่ะ ส่วนคนนี้นะคะ คุณยุ้ยเจรนันท์ค่ะ ตอบกลับคนแซะในละครช่องเจ็ดซัดนิ่มๆ แต่อ่านแล้วเนี่ยจุกมากเลย
อ่ะนะฮะช่วงนี้ต้องขอขอบคุณนี่เลยนะชาลำไยตราสวนในเวียงคุณผู้ชมนะฮะเม็ดและเปลือกของเขาสกัดมาแล้วนะแล้วก็เจอสารโพลีฟีนอลนะลดอาการอักเสบของกล้ามเนื้อการตึงของเส้นเอ็นต่างๆโพลีฟีนอลจะช่วยลดอาการอักเสบนะคุณผู้ชมนะวันนี้ต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าใครที่ดื่มชาลำไยเนี่ยไม่ต้องห่วงเรื่องสุขภาพเพราะว่าเป็นชาที่เสริมสร้างสุขภาพ
อืม ใช่ค่ะ
และที่สำคัญไปกว่านั้น no caffeine no น้ำตาลดื่มได้อย่างเป็นประจำและก็อย่างต่อเนื่องครับ
สำหรับวันนี้นะคะ มาพร้อมกับโปรโมชั่นสุดคุ้มเลย ปกติ หนึ่ง กล่องแบบนี้ราคา ห้าร้อยห้าสิบ บาท แต่วันนี้ลดให้พิเศษค่ะ เหลือเพียง สามร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น นอกจากนี้ยังมีโปรโมชั่นพิเศษสำหรับชุดขนาดทดลองมาฝากให้กับคุณผู้ชมอีกด้วยนะคะ ถ้าวันนี้รับไปเลยแบบ สอง กล่อง เจ็ดร้อยห้าสิบ บาท แบบ สาม กล่อง หนึ่งพัน บาท และแบบ ห้า กล่อง หนึ่งพันห้าร้อย บาท สนใจโทรได้เลยค่ะ ศูนย์ แปด หก สาม เจ็ด เจ็ด เก้า แปด ห้า เก้า ย้ำนะคะ ศูนย์ แปด หก สาม เจ็ด เจ็ด เก้า แปด ห้า เก้า ค่ะ
อ่านะฮะซินดี้นะฮะซิรินยาเบอร์บลิชนะฮะขึ้นแท่นร้อยผู้หญิงผู้สร้างแรงบันดาลใจพ่วงมาด้วยน้องรุ้งปนัสยาด้วยฮะ
อืม ค่ะ คือสาวไทยของเราเนี่ยจะมี
อืม
สาม คนด้วยกันปีนี้นะคะ
ฮะ
เพราะว่าสำหรับ บี บี ซี จริงๆแล้วเนี่ยเขาเป็นสื่อระดับโลกเลยนะแม่ต้องบอกว่าระดับโลกนะคะ
ฮะ
ซึ่ง บี บี ซี เนี่ยเขามีการเผยแพร่รายงานการคัดเลือกผู้หญิงร้อยคนจากทั่วโลกนะคะ ผู้ซึ่งเป็นแรงบันดาลใจแล้วก็ทรงอิทธิพลประจำปี สองพันยี่สิบ ของ บี บี ซี ปรากฏว่านะคะมีชื่อของคุณรุ้งปนัสยานะคะ หรือว่าแกนนำนักศึกษาของกลุ่มแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุมมาด้วย รวมไปถึงนะคะมีคุณกชกรวรอาคม แล้วก็คุณซินดี้สิรินยานะคะ ถือได้ว่าเป็นนักขับเคลื่อนสิทธิสตรีจากประเทศไทย ได้รับการคัดเลือกให้อยู่ในทำเนียบหนึ่งร้อยนะคะ หนึ่งร้อย คนผู้หญิงจากทั่วโลกเลย เคียงข้างผู้หญิงแถวแนวหน้าจากประเทศอื่นๆทั่วโลกอีกด้วย คือแต่ละคนเนี่ยเขาก็จะมีการผลักดันในแต่ละเรื่องที่ไม่เหมือนกันนะคะ อย่างน้องรุ้งเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการบ้านการเมือง เรื่องของการเรียกร้องประชาธิปไตย
ฮะ
ส่วนคุณซินดี้เนี่ยจะเป็นเรื่องของการที่หยุดคุกคามทางเพศในผู้หญิงแล้วก็สำหรับคุณกชกรเนี่ยจะเป็นเรื่องของการที่อนุรักษ์สิ่งแวดล้อมนั่นเองนะคะ
ฮะ
สำหรับปีนี้เนี่ยในโครงการ หนึ่งร้อย Women ของ บี บี ซี นะคะ เขาจะมุ่งเน้นไปที่สตรี ที่เป็นผู้นำในการสร้างความเปลี่ยนแปลงแล้วก็ความแตกต่างนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยตอนนี้ด้วยความที่มันอยู่ในช่วงของสถานการณ์โควิด สิบเก้า แพร่ระบาดไปทั่วโลก ก็ถือว่าผู้หญิงในกลุ่มนี้เนี่ยเป็นคนที่สร้างความเปลี่ยนแปลงให้กับสังคมนะคะ ภายใต้แนวคิดสตรีผู้นำมาซึ่งความเปลี่ยนแปลงนั่นเองสำหรับ
อืม
บี บี ซี ในครั้งนี้นะคะ เขาบอกว่าหนึ่งในร้อยสตรีขึ้นทำเนียบในครั้งนี้เนี่ยคือผู้หญิงทั่วโลกจำนวนมากที่ต้องเสียสละตัวเองเพื่อช่วยเหลือเหยื่อจากการระบาดของโควิด สิบเก้า อีกด้วยนะคะ เอาเป็นว่าตอนนี้เนี่ยถึงมีข่าวนี้ออกมาก็ตาม ก็จะมีทั้งคนยินดีแล้วก็คนที่ไม่ยินดีนะคะ ก็จะมีกลุ่มที่เขาอยู่ฝ่ายตรงกันข้ามกับน้องรุ้งเนี่ยก็จะบอกว่า
ฮะ
บี บี ซี เนี่ยไม่รักชาติศาสตร์กษัตริย์เป็นคนที่เหมือนกับว่าอิจฉา
อ๋อเหรอคะ บีบีซ
เอีอเขาอิจฉาเรา
เป็นสื่ออังกฤษ
ใช่
บี บี ซี ค่ะไม่ใช่ บี เอส ซี นะคะถ้า บี เอส ซี เป็นของไทย
แต่อันนี้ บีบี
บีบี
ซ
ซี ของอังกีฤษนะคะฉะนั้นเนี่ยเขาก็ต้องนำเสนอค่ะ
ค่ะ
แล้วก็มาอ่านเพราะว่าเป็นของคุณซินดี้ก็ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะฮะกลับมากันต่อนะคุณผู้ชมนะ
ค่ะ
เอมมี่เดอะบอททอมบลูนะ เจอทีมงานนะ สั่งห้ามแสดงสัญลักษณ์นะฮะ หลังไปเชียร์รีซอร์
ค่ะ ค่ะ
นะชกใน Ten Fight Ten ซึ่งก่อนหน้านี้ทีมงานบางส่วนโดนผู้ใหญ่เรียกเข้าไปตำหนิกรณีน้ำระพีพัฒน์ค่ะ
น้ำระพีพัฒน์ด้วยเหมือนกันใช่ไหมแม่
ไม่ใช่น้ำระพีพัฒน์เข้าไปแล้วเขาเมา
อ่าอ่า อ๋ออ๋อตอนนั้น
เออแล้ว
ก็คือโดน
ทีมทีมงานทีม creative producer ถูกผู้ใหญ่เรียกเข้าไปตำหนิ
อ๋อเพราะว่าไม่เข้าไปเหมือนห้ามหรือเข้าไปเตือนอะไรอย่างเงี้ยเหรอยังไง
ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ตรวจแอลกอฮอล์ก่อนเข้าสตูดิโอ
ทำไม อ๋อ
แล้วปล่อยให้เอาแอลกอฮอล์ไปได้ยังไง
อ้าวสรุปตอนนั้นวันนั้นเขาเมาเหรอคะแม่
เมาค่ะ
อ้าวนะคะแต่ว่ารอบนี้เป็นดราม่าควันหลงนะคะจากคู่ชกของนี่เลยคุณลีซอร์ธีรเทพแล้วก็คุณเจ๋งบิ๊กแอสนะคะเหมือนจะจบกันไปแล้วแบบสนุกสนานแต่ว่ามันมีดราม่าตามมาเพราะว่าวันนั้นเนี่ยคุณแอมมี่เดอะบอททอมบลูเขาไปเชียร์คุณลีซอร์นะคะเพราะว่าคุณลีซอร์เนี่ยเป็นรุ่นพี่ที่โรงเรียนกรุงเทพคริสเตียนแล้วด้วยความที่เขาสนิทกันคุณแอมมี่ก็เลยไปเชียร์นะคะทีนี้หลังจากจบรายการคุณแอมมี่เขาก็ออกมาโพสต์ข้อความค่ะผ่านแฟนเพจของตัวเองเล่าถึงเหตุการณ์วันที่ไปเชียร์นะคะเขาก็บอกว่าวันนั้นเนี่ยที่ไปดูเนี่ย
ค่ะ
Ten Fight Ten ซีซั่นสองก่อนเข้ารายการทางทีมงานได้เข้ามาแจ้งว่าขออย่าแสดงสัญลักษณ์ทางการเมืองและจะไม่มีการสัมภาษณ์พูดง่ายๆเนี่ยก็คือห้ามคุณแอมมี่มีซีนอะไรใดๆเลยในรายการนะคะซึ่งคุณแอมมี่เขาก็บอกว่าผมยินดีน้อมรับเพราะว่ายังไงก็ตามเนี่ยผมมาในฐานะเป็นรุ่นน้องกรุงเทพคริสเตียนของพี่ลีซอร์ผมก็ควรให้เกียรติเจ้าของรายการด้วยซึ่งหลังจากที่คุณแอมมี่เนี่ยมีการโพสต์แบบนี้ไปก็มีคนเข้ามาคอมเมนต์วิพากษ์วิจารณ์กันล้นหลามเลยค่ะ
ค่ะนะคะก็จริงๆแล้วมันก็แสดงไม่ได้อยู่แล้วค่ะไปออกในช่องเขานะคะ
อืม
ก็ต้องให้เกียรติช่องเขาแล้วก็เจ้าของรายการแล้วก็ทราบกันดีนะคะว่า
ฝ่ายตรงกันข้าม
<laughs> ฝ่ายตรงกันข้ามนะคะเขาเป็นอนุรักษ์นิยมนะคะเจ้าของรายการนะคะคือใครก็ไปดูกันเองนะคะส่วนกรณีของน้ำระพีพัฒน์ก็โดนทีมงาน
<laughs> ค่ะ ค่ะ อืม
creative producer เรียกไปตำหนิค่ะว่าปล่อยให้เอาแอลกอฮอล์ไปได้ยังไงในรายการ
อ๋อ
เพราะว่ามันมีการเอาแอลกอฮอล์มาราดตัวข้างล่างด้วยแล้วก็ไปเลอะเจี๊ยบพิจิตราแล้วก็บอยพีซเมเกอร์ด้วย
อ้าว อันนี้วงในว่ามาเหรอแม่
วงในไม่ใช่วงไพ่นะคะวงในเลยนะฮะ
ค่ะวงใน <laughs> ค่ะแม่
นะฮะ
โอ้
มาสคาร่าก็เวลาจะไปรายการนี้ก็ต้องระมัดระวังนะลูกนะ วันนี้มัสคาร่าเขาจะไปตรงอันนี้ตึก
ไปไหนไหมี
เอสซี บ
เอซิอ๋อเขาย้ายเขาย้ายถิ่นฐานไป
เอส ซีบี เปล่า
ทำไมอ่ะ
มัสคาร่าจะไปกินผู้ชายในม็อบ
อ้าวหนูก็นึกว่าจะไปเรียกร้องประชาธิปไตย
โนอีนี่ไม่เคยเรียกร้องอะไรทั้งสิ้นนอกจากผู้ชายนะคะ
ค่ะ
บินบรรลือฤทธิ์หรือพี่บินของเรานะโพสต์นะชวนร่วมรับเสด็จนะในหลวงที่สวนลุมพินีวันนี้ด้วยค่ะ
อ่าสำหรับพี่บิณฑ์บรรลือฤทธิ์นะคะเมื่อวานนี้ออกมาโพสต์ใน Facebook ส่วนตัวค่ะเป็นการเชิญชวนนะคะเพื่อเฝ้ารับเสด็จนะคะในวันที่ สิบห้า พฤศจิกายนก็คือวันนี้นั่นเองเวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีนะคะที่สวนลุมพินีบอกว่าพรุ่งนี้เจอกันที่สวนลุมนะครับเราจะไปให้พระองค์ท่านได้เห็นถึงความจงรักและภักดีที่มีต่อชาติศาสนาองค์พระมหากษัตริย์มากันเยอะๆนะครับ
อ่ะนะครับเป็นการเชิญชวนของอีกฝ่ายนึงก็คือพี่บินบรรลือฤทธิ์นะซึ่งก็มีความรักต่อพระมหากษัตริย์นะฮะอย่างเต็มเปี่ยมเลยทีเดียวคุณผู้ชมนะฮะก็ไปกันได้ด้วยเช่นเดียวกันนะฮะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งก่อนคุณผู้ชมช่วงนี้ต้องขอขอบคุณชาลำไยตราสวนในเวียงคุณผู้ชมนะฮะมีสารการวิจัยมาเรียบร้อยแล้วว่าในเม็ดและก็ในเปลือกของเขาเนี่ยมีสารตัวหนึ่งชื่อว่าโพลีฟีนอล
ค่ะ อืม
ลดอาการอักเสบของกล้ามเนื้ออาการตึงของเส้นเอ็นภายในร่างกายนะฮะ no caffeine no น้ำตาลดื่มได้อย่างเป็นประจำแล้วก็อย่างต่อเนื่องคนแก่ก็ดื่มได้นักกีฬาก็ดื่มดีนะคุณผู้ชมนะฮะวันนี้มาพร้อมโปรโมชั่นพิเศษครับ
สำหรับวันนี้ถ้าคุณรับไปเลยนะคะเขาลดให้พิเศษจาก ห้าร้อยห้าสิบ บาทเหลือเพียง สามร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นหรือถ้าคุณรับเป็นแบบชุดทดลองนะคะถ้าคุณรับไป สอง กล่อง เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทแบบ สาม กล่อง หนึ่งพัน บาทแล้วก็แบบ ห้า กล่อง หนึ่งพันห้าร้อย บาทสนใจโทรค่ะ ศูนย์ แปด หก สาม เจ็ด เจ็ด เก้า แปด ห้า เก้า ย้ำนะคะ ศูนย์ แปด หก สาม เจ็ด เจ็ด เก้า แปด ห้า เก้า ค่ะ
ใครเอ่ยนะฮะที่มดดำกระชาพาตันเจริญนะแฉว่าเป็นดาราสายบุญนะแต่จริงๆแล้วเป็นสิบแปดมงกุฎนะฮะไปถ่ายรายการแฉจนมดดำเนี่ยต้องไล่กลับบ้านนะฮะอ่ะจริงหรือมั่วชัวร์หรือไม่นะติดตามช่วงนี้พักสักครู่หนึ่งก่อนครับ
เอา ค่ะ